ครับก็สวัสดีทุกท่านที่สนใจแนวทางการแกะซ่อมมือถือนะครับก็พอดีว่ามีเคสหนึ่งนะครับที่ มีเพื่อนสมาชิกถามเข้ามานะครับว่าลักษณะของตัวหน้าจอที่เราสั่งมานะครับจอมันสูงกว่าปกตินะครับหรือว่าหน้าจอมันหนากว่า ตัวหน้าจอแท้นะครับ เราจะทำการลงกาวยังไงนั่นเองนะครับก็พอดีเลยนะครับ ในเคสนี้นะครับตัวหน้าจอลูกค้าสั่งมาให้ ทางร้านทำการเปลี่ยนนะครับแล้วก็ตัวหน้าจอนะครับมีลักษณะหนานะครับตามที่ตัวเพื่อนสมาชิกถามมาเลยนะครับเดี๋ยววางให้ดูนะครับ ก็ในคลิปนะครับทุกท่านก็จะเห็นว่าตัวหน้าจอนะครับหนากว่าปกตินะครับแล้วก็มีลักษณะลอยขึ้นมาเล็กน้อยตามคลิปแบบนี้นะครับ ครับก็เผื่อท่านไหนนะครับที่สั่งหน้าจอไปแล้วมีลักษณะตามคลิปนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูแนวทางการลงกาวกันครับ ในเคสนี้นะครับผมจะใช้ตัวกาวสองหน้าชนิดบางนะครับของ 3M นะครับแปะไว้ตรงด้านข้างแบบนี้นะครับ การแปะไว้แบบนี้นะครับก็เพื่อช่วยนะครับในการพยุงหน้าจอนะครับหรือว่าช่วยยึดหน้าจอไว้นั่นเองนะครับเพราะว่า ถ้าท่านไม่ทำแบบนี้แล้วนะครับตัวหน้าจอนะครับถ้าเราลงกาวเพียงปกติบริเวณขอบๆเล็กน้อยนะครับ มันจะทำให้ตัวหน้าจอของเราติดไม่สนิทนะครับหรือบางทีนะครับ ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของตัวแสงลอดนั่นเองนะครับ ก็อีกแนวทางหนึ่งนะครับที่ท่านสามารถที่จะแก้ไขได้นะครับท่านก็สามารถที่จะใช้ตัวกาวที่เราติดหน้าจอมือถือนะครับลงไปยังแผ่นหลังหน้าจอตามคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ถ้าท่านสะดวกแบบไหนก็สามารถเลือกใช้แนวทางใดแนวทางหนึ่งได้ครับ การที่เราลงกาวบริเวณขอบเล็กน้อยนะครับเหมือนหน้าจอปกตินะครับมันจะทำให้ตัวหน้าจอของเราติดไม่สนิทนะครับหรือว่าบางทีก็มีปัญหาในเรื่องของแสงลอดต่างๆแล้วก็ มีปัญหาในเรื่องของตัวหน้าจอหลุดตามมานั่นเองนะครับ ครับก็มาดูในส่วนของตัวกาวที่ผมใช้งานนะครับมีเพื่อนสมาชิกถามเข้ามาด้วยนะครับก็ถือโอกาสตอบเลยนะครับหลักๆผมใช้ในส่วนของตัว t7000 ตัวนี้นะครับแล้วก็ขนาดที่แนะนำนะครับแนะนำเป็น ขนาด 50 ml ขึ้นไปนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ราคาไม่สูงมากนะครับแล้วก็เนื้อกาวไม่ได้น้อยเกินไปหรือว่าไม่ได้เยอะเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าท่านซื้อหลอดเล็กๆมานะครับบางทีการเก็บรักษาไม่ดีนะครับกาวมันก็จะแห้งเร็วนั่นเองนะครับ กาวตัว t7000 ตัวนี้นะครับจะมีลักษณะเป็นเนื้อกาวสีดำนะครับก็ใช้ลงในส่วนของตัวหน้าจอต่างๆนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัว t8000 ตัวนี้นะครับ กาวตัว t8000 ตัวนี้นะครับจะมีลักษณะเป็นเนื้อกาวใสนะครับผมเอาไว้ลงบริเวณเหนือพวกจุดเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับหรือว่ากรณีที่ ฝาหลังของลูกค้าเป็นสีขาวนะครับหรือว่าตัวหน้าจอสีขาวนั่นเองนะครับเพราะว่ากาวตัวนี้จะมีลักษณะเป็นเนื้อกาวใสแบบนี้นั่นเองนะครับ ครับก็เป็นตัวหลักๆนะครับที่ผมเลือกใช้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมเลือกใช้งานก็คือเป็นตัว iStick ตัวนี้นะครับ ลักษณะหน้าตาก็ตามคลิปแบบนี้เลยนะครับ iStick ตัวนี้มีข้อดียังไง iStick ตัวนี้ก็คือมีลักษณะเป็นปลายหัวเข็มที่มีขนาดเล็กนะครับ ผมก็จะใช้แต้มหรือว่าลงบริเวณที่มีพื้นที่จำกัดนะครับ อย่างเช่น ใต้ตะแกรงกันฝุ่นลำโพงสนทนาต่างๆ พวกนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ตัวกาวที่มีหัวใหญ่นะครับ ตัวเนื้อกาวนะครับ อาจจะไปปิด ในส่วนของช่องลำโพงสนทนานะครับ แล้วก็มีปัญหาในเรื่อง เวลาเรารับสายแล้วไม่ค่อยได้ยินเสียงจากปลายสายนั่นเองนะครับ ก็ตอบคำถามให้เพื่อนสมาชิกนะครับ หลักๆผมก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวกาวนะครับ จริงๆก็มีปีกย่อยอีกนะครับ ในส่วนของซีรีส์ B8000 E7000 E8000 นะครับ ก็ ขอแนะนำในส่วนที่ผมใช้งานแล้วกันนะครับ แล้วก็ การติดกาวหน้าจอที่มีลักษณะหน้าจอสูงกว่าปกตินะครับ ผมก็จะใช้แนวทางประมาณนี้นะครับ
ชอบมากเลยดูดิ
ครับก็เมื่อท่านติดกาวสองหน้าลงไปในลักษณะแบบนี้นะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เรามาดูแนวทางการลงกาวกันครับ การลงกาวหน้าจอที่มันสูงกว่าปกติ หรือว่าหนากว่าปกตินะครับ เราจะทำการลงกาวตามปกติไม่ได้นะครับ ท่านก็จะต้องทำการลงกาวให้หนากว่าปกติด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
เดี๋ยวเปิดประตู
ครับก็ในกาวตัวแรกที่ผมเลือกใช้ในขณะนี้นะครับ ก็คือเป็นตัว iStick นะครับ ผมจะใช้ลงในส่วนของจุดด้านบนนะครับ หรือว่าตรงช่วงที่มันมีความสำคัญนะครับ ใต้ตะแกรงกันฝุ่นลำโพงสนทนาช่วงนี้นะครับ มันมีพื้นที่ลงกาวค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ถ้าท่านลงไม่ระมัดระวังนะครับ ก็มีบางเคสนะครับ ลงไปปิดทับในส่วนของตัวช่องลำโพงสนทนานะครับ ก็ทำให้มีปัญหานะครับ เวลาเรารับสายนะครับ เราก็จะไม่ได้ยินเสียงจากปลายสายนั่นเองนะครับ ก็เป็นช่องเล็กๆพวกนี้นะครับ ช่องตะแกรงกันฝุ่นลำโพงสนทนานะ ก็ให้ความระมัดระวังด้วยนะครับ ครับก็มาดูในส่วนของตัวกาวตัวต่อไปที่เราจะทำการเลือกใช้ก็คือตัว t7000 นะครับ ที่ มีเนื้อกาวสีดำนั่นเองนะครับ ก็ให้ทุกท่านสังเกตนะครับ ผมจะทำการลากช้ากว่าปกตินะครับ แล้วก็ทำการลงกาวให้หนากว่าปกตินั่นเองนะครับ เนื่องจากว่า ตัวหน้าจอที่ลูกค้าสั่งมาในเคสนี้นะครับ มันมีความหนากว่าหน้าจอตัวแท้นั่นเองนะครับ
อ๋อ
ก็ค่อยๆลงไปยังบริเวณรอบๆตามคลิปเลยนะครับ ครับก็เป็นแนวทางการแก้ไขนะครับ เมื่อเราสั่งหน้าจอมาแล้วนะครับ หน้าจอมันสูงกว่าปกติ หรือว่าหน้าจอมันหนากว่าปกตินะครับ เราวางไปแล้วหน้าจอมันไม่สนิทนั่นเองนะครับ ครับก็เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาท่านจะทำการสั่งหน้าจอไปนะครับ ก็ตรวจเช็คให้ดีนะครับ สอบถามทางตัวแทนจำหน่ายให้ดีนะครับ ว่าเป็นลักษณะหน้าจอแบบไหนนะครับ หน้าจอของมือถือมีหลายเกรดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน AA งาน Incel นะครับ ก็จะมีลักษณะความหนาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของพวกจอ OLED ต่างๆนะครับ จอเทียบแท้ต่างๆนะครับ ก็มีหลายเกรดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่รุ่นด้วยนะครับ ก็แนะนำนะครับให้ท่านทำการสอบถามไปทางตัวแทนจำหน่ายนะครับ ก่อนที่ท่านจะทำการสั่งซื้อนั่นเองนะครับ แต่ถ้าท่านสั่งซื้อมาผิดนะครับ หน้าจอมันหนากว่าปกติสูงกว่าปกติแบบนี้นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ การลงกาวที่ผมมาแนะนำให้นั่นเองนะครับ ก็เมื่อทุกท่านลงกาวแบบนี้แล้วนะครับ เราลงกาวหนากว่าปกติ เพราะฉะนั้นท่านอย่าเพิ่งรีบวางหน้าจอลงไปนะครับ ท่านจะต้องพักนะครับ ให้กาวมันเซ็ตตัวสักครู่หนึ่งนะครับ ระยะเวลาก็ประมาณสัก2 นาที 1 นาทีกว่าๆประมาณนี้นะครับ พอกาวมันเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เราค่อยมาทำการวางในส่วนของตัวหน้าจอตัวใหม่ลงไปนั่นเองนะครับ ครับก็ในระหว่างนี้นะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับทำการตรวจเช็คหน้าจอให้ดีนะครับ ว่าตัวหน้าจอต่างๆนะครับ มีอะไรสติกเกอร์ต่างๆ แปะอยู่ไหมมาจากโรงงานนะครับ หรือว่าพวก IC ต่างๆนะครับ เขามีการแปะในส่วนของตัวกันช็อตมาเรียบร้อยดีแล้วหรือเปล่านั่นเองนะครับ
มึงจะพูดอีกนานไหม มึงจะพูดอีกนานไหม
เมื่อท่านทำการตรวจทานดีแล้วนะครับ ก็ค่อยๆทำการวางในส่วนของตัวหน้าจอตัวใหม่ลงไปครับ ครับก็ในขั้นตอนการวางหน้าจอก็ระมัดระวังด้วยนะครับ บางทีมันเลยขอบนะครับ ท่านอย่าไปฝืนกดนะครับ เพราะว่าถ้าท่านวางหน้าจอไม่ลงล็อกสนิทดีแล้วท่านไปฝืนกดนะครับ ตัวหน้าจอก็จะลั่นนะครับ หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของตัวหน้าจอเบิร์นหน้าจอแตกตามมานั่นเองนะครับ ก็ขยับให้มันลงล็อกนะครับ พยายามเช็คทั้ง4มุมด้วยกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาทำการประกอบในส่วนของตัวสายแพรนะครับ หน้าจอนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ต่างๆนะครับ แล้วเราก็จะไปทำการรัดด้วยตัวหนังยางกันนะครับ ครับก็เป็นแนวทางของการแก้ปัญหานะครับ เมื่อท่านสั่งหน้าจอมาแล้วจอมันสูงกว่าปกตินะครับ ท่านก็สามารถที่จะนำแนวทางนี้ไปใช้งานได้นะครับ ท่านจะต้องทำการติดในส่วนของตัวกาว2หน้านะครับ บริเวณขอบนะครับ หรือว่าใช้ลักษณะของการลงกาวตามแผ่นฝาหลังตามคลิปที่ได้แจ้งไปในขั้นต้นนะครับ ครับก็ในขั้นตอนการรัดหนังยางต่างๆนะครับ ก็ระมัดระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวตัวหนังยางมันไปเกี่ยวโดนกล้องโดนชิ้นส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ พวกแพรต่างๆนะครับ ก็อาจจะทำให้เสียหายได้นั่นเองนะครับ ก็ส่วนกาวที่มันเลอะมันเยิ้มนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ท่านก็สามารถค่อยๆทำการทำความสะอาดหรือว่าค่อยๆทำการเช็ดออกได้เลยนะครับ ครับก็เป็นแนวทางของการลงกาวหน้าจอนะครับ หน้าจอที่มันสูงกว่าปกตินะครับ บางทีเราสั่งหน้าจอมาแล้วนะครับ ก็ต้องทำการเปลี่ยนนะครับ หรือว่าบางท่านนะครับทำการสั่งตัวหน้าจอราคาถูกไปนะครับ เพราะว่าต้องการแค่ใช้งานข้อมูลนะครับ หรือว่าต้องการข้อมูลที่อยู่ในมือถือนะครับ ท่านก็สั่งซื้อหน้าจอราคาถูกที่มันตัวหน้าจอสูงกว่าปกตินะครับ ท่านก็สามารถนำแนวทางการลงกาวแบบนี้ไปใช้งานได้นะครับ ครับก็อย่างที่แจ้งไปนะครับ ถ้าท่านไม่ลงกาว2หน้านะครับ ท่านก็สามารถใช้กาวทาไปยังบริเวณแผ่นฝาหลังของตัวหน้าจอมือถือตัวใหม่ได้นะครับ ก็ในเคสนี้นะครับ เมื่อเราทำการลงกาวเรียบร้อยนะครับรัดหนังยางนะครับ เราก็มาทำการเทสในส่วนของตัวหน้าจอลูกค้ากันนะครับ ครับก็สำหรับเคสนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วนะครับ หน้าจอของลูกค้าก็ใช้งานได้เป็นปกติดีนะครับ ผมก็รอให้กาวแห้งนะครับ มาเช็คในส่วนของตัวแสงลอดต่างๆด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาแสงลอดแล้วนะครับ ก็รอกาวแห้งค่อยประกอบชิ้นส่วนที่เหลือกันต่อไปนะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางให้ทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ